สวัสดีครับเพื่อน ตอนนี้นะครับ น้องวิวกำลังจะเข้าไปที่ Seven College นะครับ ก็คือจะไปเล่นกีฬากับมามีนะครับเพื่อน แต่น้องวิวเผลอมาเห็นต้นซากุระต้นนี้นะครับเพื่อนๆ คลิปนั้นน่ะ น้องวิวนะครับ แบบมาถ่ายตอนมืดๆนะ ก็เลยมาต้องถ่ายใหม่ตอนสว่างเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ต้นเหี่ยวนะครับ มันเยอะมาก เพราะว่ามันไม่มีแสงแดดมากๆเลยนะครับนี่ ต้นบางดอกนะครับ มันก็สวยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ เหมือน Japan เลยนะครับ แต่ว่าที่มามีไปนะครับ Japan ไม่มีซากุระ น้องไม่เห็นซากุระเลย แต่อันนี้ก็ต้นยังแบบ นี่ ต้นนู้นด้วย มีต้นนู้นด้วยนะครับ มีสองต้นไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ไง มันไม่ใช่ มันน่าจะใช่แบบ ไอธรรมชาติไหมเพื่อนมันน่าจะเกิดธรรมชาติ หรือมีคนมาปลูกไว้เนี่ยต้นดอกอันนี้นะครับ มัน ดอกของต้นนี้มันจะเหี่ยวๆหน่อยนะ เพราะว่านี่บีมันมาเอาน้ำผึ้งไปนะครับ ทีนี้น่ะนั่นแหละครับ นี่เดี๋ยวอันนี้นะครับดอกนี่สวยงามมาก เดี๋ยวและ Seven College ก็อยู่ตรงนู้นครับ ทีนี้ <laughs> ดูครับเพื่อนดูข้างบน <laughs> สูงมากๆเลย แล้วดกมากๆเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูดิ โอ้คือมันเป็นพุ่มกันนะครับเพื่อนนี่พวกนี้เป็นพุ่มกัน แต่มันไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวนี่ซากุระ Oh my god ดูสิครับเพื่อนๆข้างบนก็มีเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้ <laughs> พวกดอกนะครับ มันก็จะร่วงนะ เอ๊ะแล้วทีนี้มันก็ยังไม่มีแบบนี้เลยนะครับนี่มันก็ยังไม่มี
ดอกตูม ดอกตูม
ใช่
ยังไม่บาน
เพราะว่ามันร่วงลงไป
อันนี้คือเขากำลังเริ่มบานปะมีดอกตูมกำลังจะบานตามมา แล้วก็แบบนี้ก็คือบานเต็มที่ สวยงามมากค่ะ ข้างบน สีชมพู สีชมพูอ่อน
ใช่
นะ
ชมพูอมขาว
ชมพูอมขาว
ขาว
อมขาวเนาะ
ใช่
สวยงามมากนะเอ๊ะดูกันโหสวยมากเลย